สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ จริงๆเรามีวิธีการทำความเข้าใจตัวเองหลายวิธีด้วยกันค่ะ แต่วิธีที่สนุกสนุกและหลายๆท่านชอบนะคะ ก็คือการเลือกรูปภาพนะคะ แล้วเราก็มาบอกถึงความหมายกันนะคะ ว่ามันหมายถึงอะไร วันนี้ครูอ้อนำแหล่งข้อมูลนี้มาจาก better if you know dot com นะคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะ ครูอ้อก็นำมาแปล แล้วก็มาปรับปรุงให้มันเหมาะสมนะคะ กับ กับความเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็มาวาดรูปใหม่นะคะ เอาละค่ะ วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะ ที่มันจะต้องใช้ความเร่งด่วนนะคะ สี่เหตุการณ์ให้ท่านเลือกว่าจะต้องจัดการกับเหตุการณ์ใดก่อนนะคะ ทั้งหมดด่วนหมดเลยค่ะนะคะ เวลาเลือกคำตอบนะคะ ไม่ต้องเลือกแบบถูกที่สุดนะคะ เอาเลือกตามที่เราอ่ะจะจัดการอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองค่ะ คำตอบไม่ได้บอกว่าถ้าตอบอันนี้แล้วจะเป็นคนฉลาดที่สุด คำตอบไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะ แต่ทุกคำตอบมันจะมีความหมายในตัวมันเอง แล้วก็มันจะเป็นบางมุมที่ท่านก็จะเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะมีเหตุการณ์อยู่สี่เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือน้ำนะคะ กำลังเขาเรียกว่าน้ำกำลังเดือดอยู่บนเตาเลยนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ท่านจะเลือกจัดการกับเหตุการณ์ใดเป็นเหตุการณ์แรกนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือน้ำกำลังเดือดอยู่บนกาต้มน้ำเลยนะคะ กาต้มน้ำกำลังแบบต้มน้ำเดือดพล่านอยู่บนเตาค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่สองนะคะ โทรศัพท์ค่ะ กำลังดังลั่นเลยนะคะก็น่าจะมีแบบดังติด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 กันนะคะ ก็น่าจะมีเรื่องเหตุร้ายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เหตุการณ์ที่สามก็คือลูกกำลังร้องแบบแบบร้องไห้ ร้องระงมไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่สี่ก็คือไอ้น้องหมาตัวโปรดของเราเนี่ยแหละค่ะ มันกำลังลุยโซฟาตัวโปรดของเรานะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดช้านิดเดียวอาจจะพังค่ะนะคะ สี่เหตุการณ์นี้ค่ะ ท่านจะจัดการอะไรเป็นสิ่งแรกนะคะช่วยเขียนไว้ที่ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ติดตามครูอ้อทาง Facebook ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ที่เขียนคำตอบไว้แล้ว ไม่อยากจะบอกเลยว่าคำตอบส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะเลือกอะไรนะ เดี๋ยวค่อยๆเฉลยแล้วค่อยๆทราบกันแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ ครูอ้อให้ให้เวลาในการที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็พอครูอ้อจะเฉลย เฉลยเสร็จนะคะ ครูอ้อก็จะมานะ PickAHeart นะ เขาเรียกว่าก็จะมาหยิบการ์ดนะคะ รูปหัวใจนะ ก็จะเลือกเลือกมานะคะ เพื่อจะมา มาหยิบมาสักใบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาคุยกันต่ออีกหน่อยหนึ่ง ถ้าเรามีคลื่นพลังงานที่ตรงกันนะคะ มันก็น่าจะได้เตือนสติอะไรกันบางเรื่องค่ะนะคะ แต่ถ้ามันไม่ มันไม่ ไม่ตรงไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าก็ฟังแบบสนุกสนุกแล้วกันนะคะ อาจจะได้แง่คิดอะไรกลับไปบ้างนะคะ เอาละค่ะ ครูอ้อจะขออนุญาตเฉลยเลยนะคะ เลือกอะไรกันคะ หมายเลขหนึ่ง นะคะ เลือกเหตุการณ์ใดเป็นอันดับแรกคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หรือว่าหมายเลขสี่ค่ะ สำหรับท่านนะคะที่ เลือกกาต้มน้ำบอกว่าหนูต้องจัดการ นะ ปิดเตาก่อนเลยนะ น้ำกำลังเดือดพล่านอย่างนี้อันตรายสุดๆเลยนะคะ นะ เออ ครูอ้อก็เลือกอันนี้แหละ แล้วก็ปรากฏว่าพอไปดูคำตอบใน Facebook ของครูอ้อนะคะ ก็ ก็คนส่วนใหญ่ก็เลือก ก็เลือกอันนี้นะ เนาะ เอ่อ ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนไหม นะ จัดการก่อน บางคนก็บอกว่ามันก็สำคัญหมดทุกอันแหละนะ ขอโทษนะคะ ค่ะ ทีนี้ ขออนุญาตบอกความหมายเลย เฉลยค่ะ สำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่เลือกบอกว่าเดี๋ยวจะขอจัดการกับไอ้กาต้มน้ำที่มันกำลังเดือดพล่านอยู่นะคะ จะสะท้อนถึงคุณเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะทำตาม passion ของตัวเอง จะทำอะไรตามความปรารถนาอันแรงกล้าของตัวเอง นะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้าง จะมีอารมณ์ที่อ่อนไหว นะคะ แล้ว แล้วมันไม่แบบ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวอย่างรวดเร็ว เป็นคนที่ตัดสินใจแบบรวดเร็ว นะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยค่ะ เวลาที่คุณกำหนดเป้าหมาย วางเป้าหมายอะไรไว้แล้วเนี่ย จะไม่มีใครมาหยุดยั้งคุณได้ค่ะ คุณตัดสินใจเร็วทำอะไรแบบ ก็เรียกว่า เรียกว่าไม่มีใครมาขวางนะคะ ถึงขวางคุณก็ไม่ยอมเอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เบื่อง่ายกับความน่าเบื่อทุกชนิด แปลว่าอะไรคะ แต่ถ้าคุณอยู่กับสิ่งที่คุณชอบ คุณอยู่กับสิ่งที่คุณรัก มันก็จะไม่เบื่อนะ เพราะฉะนั้นลองสำรวจดูว่าในชีวิตเราตอนนี้ มีอะไรที่ น่าเบื่อไหม เนาะ <laughs> แล้วเราจะต้องอาจจะต้องปรับวิธีคิด ปรับมุมมองบางมุมที่ทำให้เราไม่เบื่อ นะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยจำ อันเนี้ยจำเป็นนะคะ เดี๋ยวแนะนำให้ ให้ลองเข้าไปเรียนหลักสูตรชมชื่นใจ มันจะสอนตั้งแต่วิธีคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาถ้าเราคิดดีๆแล้วเนี่ย ความน่าเบื่อ เวลาที่เราเผชิญกับความน่าเบื่อต่างๆเนี่ย มันจะ มันจะลดลง เราจะเผชิญหน้า แล้วเราจะปรับมุมมอง แล้วมันทำให้เป็นเรื่องของการเรียนรู้ ชีวิตมันจะสนุกสนานขึ้นค่ะ นะคะ เป็นคนที่ใส่ใจกับความปลอดภัยของตัวเอง และผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาแบบมาทำเซอร์ไพรส์กับเรานะ ไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชอบอะไรที่แบบตรงๆนะคะ ไม่ต้องมาแบบแบบลีลาลูกเล่นมาเซอร์พรงเซอร์ไพรส์ไม่ชอบค่ะนะคะอ่ะนี่ก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ พอพอจะตรงไหมคะครูอ้อขออนุญาตครูอ้อขออนุญาต PickAHeart ให้นะคะเอาละค่ะ เนื่องจากว่าคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ จะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวเลือกมาแล้วนะคะ จะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ ให้สังเกตสภาวะอารมณ์ของเรา มันอาจจะเหมือนแบบน้ำร้อนที่เดือดนะมันจะให้เราดูแบบหน้าตาดูอะไรอย่างเงี้ยให้ดีๆนะคะบางทีคนเขาจะตัดสินสินเขาจะตัดสินเราที่ที่กิริยาท่าทางนะ จริงๆจิตใจเราไม่ได้มีอะไรนะ แต่เนื่องจากเราเป็นคนที่บางทีมีความอ่อนไหว ตัดสินใจเร็ว มันทุกอย่างมันอาจจะดูเหมือนด่วน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องอาจจะต้องสังเกตนะคะ ภาษากายของเราให้ดีๆ บางทีเราอาจจะมีภาษากายที่คนเขาก็ตัดสินเราแล้วว่า บางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบที่ภาษากายเรา เพราะว่าเราอาจจะแบบเนื่องจากเราเป็นคนที่ค่อนข้างตัดสินใจเร็ว มีภาวะของความอ่อนไหวบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อาจจะตัดสินใจ แบบมองเราในอีกมุมหนึ่งค่ะนะคะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องระวังเรื่องของภาษากายนะคะ ยิ่งยิ่งเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น อยากที่จะบรรลุความสำเร็จ อยากที่จะทำให้เป้าหมายของตัวเองเนี่ยแบบบรรลุเป้าหมายตามที่ตัวเอง บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตัวเองกำหนดไว้เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยอาจจะมีความตึงเครียดค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูอ้อฝากฝากไว้ ที่ต้องทำก็คือหนึ่งไป list ว่าอะไรที่มันน่าเบื่อในชีวิตของเรา อันนี้ต้อง list นะคะ แล้วก็ปรับมุมมองให้ดีค่ะว่าว่าเออ เราจะมีวิธีคิดยังไงที่เราจะต้องอยู่กับสิ่งที่อยู่กับสิ่งที่น่าเบื่อนะคะ ชอบอะไรนะคะ นอกจากว่า list ว่าอะไรที่มันรู้สึกที่เรารู้สึกว่า มันน่าเบื่อแล้วเนี่ย ลอง list ที่ว่าเรามีมีอะไรที่ที่เราชอบ มีอะไรรอบตัวนะคะ หรือเราชอบทำกิจกรรมอะไร เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกชอบ มีหลายๆกิจกรรมค่ะ เพราะว่าถ้าเรารู้สึกเขาเรียกว่ามีความรู้สึกแบบรู้สึกจะเบื่อง่ายกับกับความน่าเบื่อในทุกๆชนิดนะคะ แล้วก็ในโลกนี้นะคะ มีธรรมชาติอันงดงามนะคะ ถ้าเรารู้สึกเบื่อ ในโลกนี้มีธรรมชาติอันงดงามที่จะคอยดูแลคอยเยียวยาเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรารู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าไอ้แหมมันไม่ถึงเป้าหมายที่เรายังไม่บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้สักทีนึงอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องบางบางเป้าหมายมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เราก็จะต้องก็จะต้องเข้าเข้าใจแล้วก็จะต้องเขาเรียกว่า ในระหว่างรอเวลาเนี่ยก็จะต้องใช้ชีวิตไม่ให้มันน่าเบื่อ เพราะฉะนั้น เฝ้าไปไปไปดูว่าในชีวิตเรามีวิถีชีวิตใดที่มันน่าเบื่อ เปลี่ยนให้มันเป็นน่าสนุกซะค่ะนะคะ เปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกรื่นเริงบันเทิงใจ สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะ ยิ่งช่วงนี้ค่ะนะคะ เรียกว่าเรียนค้นค้นหาสักนิดหนึ่งอะไรที่เราทำแล้วเราสบายใจ อันนี้ควรจะต้องทำค่ะ นะคะ พอจะตรงไหมคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์ ยังไม่ได้กด subscribe ก็ก็ช่วยกดให้นิดหนึ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่มีคลิปใหม่ๆนะคะ จริงๆเราก็มีคลิปหลายประเภทสำหรับเป็นแนวการพัฒนาตนนะคะค่ะท่านใดที่สนใจก็ก็ ไปดูย้อนได้นะคะ หรือว่าอยากจะส่งไปให้เพื่อนเนี่ยก็ยินดีนะคะ พอจะตรงไหมคะสำหรับหมายเลขหนึ่งต่อไปค่ะ ท่านที่เลือกคำตอบหมายเลขสองนะคะ ท่านใดก็ตามที่ตอบว่าอูจะต้องไปรับโทรศัพท์เป็นรายการแรกเลยนะคะ มันจะสะท้อนถึงความเป็นนักการทูตของคุณค่ะนะคะ เห็นความสำคัญกับกับกับผู้คนกับสิ่งที่กับสิ่งที่ เขาเรียกว่ากับโอกาสหรือสิ่งที่มาสิ่งที่เข้ามาหาเรานะคะ คุณเป็นคนที่สามารถจะสื่อสารกับคนได้อย่างง่ายดายค่ะนะคะ มีความสามารถในการที่จะสร้างความคุ้นเคยกับผู้คน แล้วก็ ชอบมีตัวตนในสังคมนะคะ มีความสุขที่เวลาที่มีคนจับจ้องเรา ดูเรานะคะ เป็นคนที่ จริงๆแล้วนะคะ ดูเหมือนแบบว่าจะแบบจะดูเหมือนแบบมีทักษะคน แต่ในอีกมุมหนึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยคนก็อาจจะยังไม่ยังยังไม่ทราบ ก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ยากที่จะยอมรับความผิดพลาดของคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่า เออเรารู้สึกเวลาสมมติเราทำงานกับใครก็แล้วแต่เนี่ย เรารู้สึกหงุดหงิด โดยไม่ ไม่ทราบเหตุผลนะคะ ให้เฝ้าสังเกตเลยว่าเราอาจจะกำลังยอมรับความผิดพลาดของคนบางคนไม่ได้ แม้กระทั่งบางทีตัวเองอะนะคะยังแบบยังไม่สามารถจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง หรือหรือความผิดพลาดเล็กน้อยของคนอื่นได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคิดก็คือ คนก็คือคนนะ คนมาพร้อมกับข้อบกพร่องนะคะ human being มันไม่มีใคร perfect นะคะ ทุกคนก็ต้องมีข้อบกพร่อง ไม่มีใครดีหมด นะคะ แต่ก็ไม่มีใครเสียทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนแล้วก็อยู่กับข้อดีของคนทำงานร่วมกับข้อดีของคนนะคะ ในขณะเดียวกันก็ฝึกที่จะยอมรับข้อผิดพลาดของคนอื่นนะคะอ่ะละเดี๋ยวขออนุญาต PickAHeart ให้นะคะคุณอ้อได้ card ใบนี้มาค่ะ หัวใจใบนี้ก็ เอาวาดให้น่ารักไหม บางทีเราอาจจะทำงานร่วมกับคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ อาจจะเป็นน้องๆในทีม หรือเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าเรา แน่นอนค่ะ เขาเรียนรู้ไม่เขาประสบการณ์เขาน้อยกว่าเรา เพราะฉะนั้นเขาอาจจะตัดสินใจไม่เหมือนเรา เขาก็อาจจะ ทำอะไรแบบผิดพลาดโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัย แล้วเรียนรู้ที่จะเขาเรียกว่ายอมรับที่จะที่จะทำงานร่วมร่วมกับร่วมกับคนที่เขาอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนเรา ไม่ได้มีประสบการณ์เท่าเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาโง่นะคะ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นฝึกที่จะใช้ชีวิตหรือทำงานร่วมกับคุณสมบัติข้อดีของคนอื่นนะคะ อันนี้ครูอ้อฝากไว้นิดนึงค่ะ ครูอ้อมีคลิปใน YouTube อ่ะ มันคือภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนนะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาที อยากให้ลองอยากให้ลองฟังดูนะคะ แล้วก็แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ท่านที่เลือกสำหรับท่านที่เลือกเอ่อเขาเรียกอะไรนะคำตอบหมายเลขสองนะคะ ก็คือเลือกที่จะรับรับไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะค่ะ แล้วก็นอกนอกจากนี้นะคะ เวลาที่ใครแบบน้องๆนะคะทำดีกับเราหรือคนที่บ้านคนที่บ้านเราที่อาวุโสน้อยกว่าเรานะคะเอ่อเขาทำอะไรเนี่ยก็พยักหน้า yes กับเขานะคะ ชื่นชมเขา อันเนี้ยก็จำเป็นที่จะต้องที่จะต้องทำนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าให้ความพิเศษกับกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตร่วมกับเราค่ะนะคะอ่ะอันนี้ครูอ้อฝากไว้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็บอกนะคะ มันก็ถือว่าแบบเล่นๆอย่างน้อยก็ได้แง่คิดแล้วกันเนาะมันก็ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่เลือกว่าจะไปดูลูกก่อนละกันนะคะ เด็กลูกสุดที่รักของเราเนี่ยต้องไปดูลูกก่อนเลยนะคะ จริงๆก็เป็นความน่ารักเป็นความงดงามนะคะสำหรับท่านที่เลือกคำตอบว่าเดี๋ยวจะไปโอ๋ลูกก่อนแล้วกันนะคะ ไปดูลูกก่อนเป็นอันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ มันจะสะท้อนถึงความเป็นความเป็นคนสงบค่ะ ดีจังเลยนะ เป็นคนสงบ คุณเป็นคนเก่งค่ะ แล้วก็มีความสงบ เป็นคนที่เจ้าความคิด เป็นคนเจ้าปัญญา เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนจิตใจดี ก็คือชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะนะคะ พร้อมจะอุทิศตนเองเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น อันนี้ดี แต่ถ้าสมมติว่าไปอยู่กับคนในครอบครัวที่เขาไม่ได้มีมีแนวคิดแบบนี้ คุณก็อยู่ยากเหมือนกันนะ <laughs> เขาก็อาจจะมองแบบแหมมัวแต่ไปดีกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่เห็นคุณค่าของของของมวลมนุษยชาตินะคะ เป็นคนที่ลึกๆแล้วเนี่ยกลัวความเหงา กลัวความโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามที่เลือกคำตอบหมายเลขสามแล้วยังไม่มีครอบครัว ควรที่จะต้องแสวงหาเลยค่ะ <laughs> นะคะนะควรต้องแสวงหาหาสร้างครอบครัวนะคะเพราะลึกๆเป็นคนกลัวความเหงากลัวความโดดเดี่ยวนะคะ อย่างน้อยต้องมีใครสักคนหนึ่งใกล้ตัวนะคะอันนี้ต้องรีบไปหานะแล้วก็เป็นคนที่ จริงๆแล้วไม่ต้องการอะไรมากในชีวิตเลย นอกจากการใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ตัวเองรักแบบตอนเย็นๆได้ทานข้าวด้วยกันนะคะ มันแบบคุณจะมีความสุขมากกว่าการไปเลี้ยงสังสรรค์หรือมีตัวตนในสังคมซะอีกโอ้โหเป็นคนน่ารักมากนะคะค่ะขออนุญาตหยิบ heart ขออนุญาต PickAHeart ให้นะคะ ตายละน่ารักจัง <laughs> ได้ภาพใบนี้มาเห็นไหม เอาอย่างนี้เลยนะคะถ้าสมมุติว่า นานแล้วนะคะถ้าไม่ไม่ได้มีแบบจริงๆลึกๆเนี่ยเป็นคนที่มีความรักกับครอบครัว ท่านใดก็ตามที่ ลืมแสดงความรักก็เรียกว่ามีมีความรักให้ครอบครัวแต่บางคนไม่แสดงความรักจงแสดงความรักให้เป็นรูปธรรมนะคะ กอดกันน้อยขอก็ให้กอดกันให้มากขึ้นอันนี้ฝากไว้เลยนะคะอันนี้ฝากไว้ค่ะก็ก็ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักแล้วแหละเป็นคนที่อบอุ่นนะคะดีจังค่ะนะ เอาละแล้วก็มีโอกาสก็ไปเขาเรียกว่าไปใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้นนะคะจริงๆก็มีอยู่แล้วนะแต่อาจจะให้มากให้มากแบบในเชิงของรูปธรรมนะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะ พอมีลูกมัวแต่ไปสนใจลูกแต่ไม่ได้สนใจคู่หลายคู่เป็นแบบนั้นนะคะคือพอมีลูกทั้งสองคนไปสนใจลูกหมดเลย ลืมที่จะสนใจคู่สมรสหรือคู่ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อทำกิจกรรมแบบนี้นะคะหันมาสนใจคู่ชีวิตของเราให้มากขึ้นมันคุ้มค่านะคะกับกับกับการรอคอย <laughs> อ่ะอันนี้ฝากไว้นะคะอ่ะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลขสามค่ะ เอ่อตรงไม่ตรงยังไงก็เขียนมา เขียนที่ใต้เขียนที่คอมเมนต์เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวครูอ้อจะได้เข้าไปอ่านนะคะ จะได้คุยกันเอาล่ะ สำหรับ ท่านใดก็ตามค่ะ ที่ เลือกว่าจะไปจัดการไอ้น้องหมานี่ก่อนเลย <laughs> นะ เดี๋ยวเพราะว่าถ้าไม่จัดการก่อนเนี่ยเดี๋ยวโซฟาตัวโปรดจะไปซะนะคะบางคนบอกว่าตอบคำตอบนี้เป็นไปจัดการเป็นสิ่งแรกค่ะ อันนี้มันจะสะท้อนถึง ความเป็นคนที่คุณไม่สามารถที่จะทนกับความ ความยุ่ง ความสับสนความรก ความไม่เป็นระเบียบคุณทนไม่ได้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะต้องจะต้องจะต้องอะไรอะไรนะ ถ้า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 เราเป็นผู้หญิงแล้วเราตอบคำตอบเนี้ยอันนี้ต้องระวังเพราะบางทีเราอาจจะอยู่กับคนที่แบบไม่ได้เป็นระเบียบมากนักแล้วถ้าเราเป็นคนขี้บ่นเนี่ยมันก็จะทำให้ เรากลายเป็นคนน่าเบื่อโดยที่จริงๆเราก็เป็นคนดีอะนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่า จะให้ความสำคัญกับการเก็บทุกสิ่งให้เป็นระเบียบก่อน นะ แล้วก็มันจะไม่สงบเลยถ้ายังไม่เก็บ ไม่ทำให้มันเป็นระเบียบอะนะคะ ทีนี้ถ้าเราถ้าคนอยู่ด้วยเป็นคนประเภทใกล้ๆกันมันจะโอเค แต่ถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ตรงกันข้ามกับเราอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วถ้าเรา เราเรียกว่าควบคุมคำพูดไม่ได้อะ มันจะ มันก็จะทำให้เขาเรียกอะไรนะ ก็ทำให้เสียสัมพันธภาพที่ดีไหมคะนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ใส่ใจกับกับการมีตัวตนในสังคม ใส่ใจกับเรื่องของวัตถุพอสมควรค่ะนะคะ แล้วก็ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ใครถามมาก็จะรู้คำตอบอะค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะลงมือปฏิบัติได้ทันทีกับทุกสถานการณ์ เรียกว่าพร้อมกับทุกสถานการณ์ เป็นเป็น ทั้งนักคิดและนักปฏิบัติ <laughs> เก่งนะ อันนี้เป็นคนเก่งนะคะ ก็ครูอ้อหยิบ card มาให้เรียบร้อยค่ะนะคะ ตรงจริงๆอันเนี้ยคำเลย มีสติทุกครั้งที่สื่อสารนะ ฝาก ฝากไว้นะคะ มีสติทุกครั้งที่สื่อสารค่ะ เพราะอะไรทราบไหมคะ เนื่องจากเราเป็นคนแบบ ชอบความเป็นระเบียบไง แล้วจริงๆโลกเนี้ย เดี๋ยวนี้มันมีเป็นคนที่มีคนไม่ไม่มีระเบียบ ไม่เรียบร้อยเยอะแยะไง แล้วเราจะกลายเป็นคนเยอะเลยทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นเรื่องที่ดีงามอ่ะ แต่ถ้าเราไปอยู่กับคนที่ต่างกันมากๆเนี่ย เราจะกลายเป็นคนขี้บ่น เพราะฉะนั้นให้ให้ระวังเรื่องของการให้ระวังเรื่องของการสื่อสาร ให้มีสติทุกครั้งที่สื่อสาร อันนี้ฝากไว้นะคะ มีโอกาสนะ อันเนี้ย คนเนี้ย หมายเลขสี่เนี่ย ควรจะเข้าหลักสูตร ชมชื่นใจ <laughs> นะ เพราะชมชื่นใจไม่ใช่แค่แค่ชมอย่างเดียวนะ มันฝึกตั้งแต่คิด แล้วก็ สรุปว่าเป็นการฝึกการสื่อสารทางบวกอะ บางทีเราอาจจะจะอาจจะไม่ชอบ แต่เราก็ต้องมีวิธีพูดให้แบบ nice นะคะ พูดให้ดีนะคะค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ผ่อนคลายนะคะ บางทีเราความมีความมีระเบียบเป๊ะ มันดีแหละ แต่เราเหนื่อย พอเราเหนื่อยแล้วเราก็จะเหมือนเครียดอะ เห็นแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอะ กลับมา กลับมาทำงานมาเหนื่อยๆ กลับมาโหบ้านรกอย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งเคลียร์บ้านอย่างเงี้ยนะคะ มัน มันเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝึกผ่อนคลายนะคะ หาอะไรที่ หาอะไรที่ชอบทำนะคะ ไปหาที่สงบสงบ นะคะ ที่มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่มันเหมือนแบบเป็นแบบ มันดีต่อใจอะ ไปพัก ไปพักบ้างนะคะ อันนี้ฝากไว้ค่ะ เป็นไงคะ พอจะตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามค่ะ แล้วก็ช่วยกด subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเล่นกันบ้างนะคะ สนุกดีค่ะ แล้วก็พบกับครูอ้อได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ